ຜົວຂ້ອຍถามว่าเฮ็ดแนวใดจึงจะรวย ຜົວຂ້ອຍถามว่าเฮ็ดแนวใดจึงจะรวย ตอนนี้ผัวข้อยอายุห้าสิบสองปี ถามเมียว่าในชีวิตที่เหลืออยู่เฮ็ดธุรกิจหยังจึงจะรวย ปัจจุบันลาวเป็นพนักงานรัฐ นี่คงจะแม่นความฝันของหลายคนที่มองว่าชีวิตหลังเกษียณอายุจะอยู่ซื้อกินเงินเก่าคงจะไปบ่รอดในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ แม่นแท้สมมุติว่าท่านอายุยาวฮอดแปดสิบปีหมายความว่าชีวิตหลังเกษียณของท่านต้องมีเงินใช้ต่ออีกสามสิบปีในขณะที่ท่านบ่มีเวียกเฮ็ดบ่มีรายรับ ชีวิตหลังเกษียณนอกจากค่าดำรงชีพท่านต้องเกียมใจอีกว่าค่ารักษาพยาบาลจะสูงมาเป็นอันดับต้นรองจากค่าครองชีพถ้าหากท่านบ่แข็งแรงพอ ท่านเกียมตัวเกษียณหรือยังว่าท่านจะเฮ็ดหยัง หรือจะรอท่าเป็นภาระให้ลูกหลาน บทความนี้บ่แม่นมาขายประกัน แต่จะมาชวนลมกันว่าเฮ็ดแนวใดจึงจะรวยได้หลังเกษียณ มื้อวานนี้ข้อยอ่านข่าว รัฐบาลประเทศสิงคโปร์ยอมจ่ายเงินให้ประชาชนสูงวัยหรือวัยเกษียณของเขาคนละหนึ่งแสนบาท เพื่อไปเรียนการนำใช้ เอ ไอ เพราะในอนาคต เอ ไอ อาจจะเป็นผู้ช่วยที่ดีของวัยเกษียณ และให้ผู้ใช้วัยเกษียณสามารถสร้างรายรับจากมันได้
Do you know how A I helps create jobs and income for retired?
กลับคืนมาที่คำถามของผัวข้อย ในฐานะที่ปรึกษาธุรกิจมาหลายกว่าสิบปีในลาว ข้อยบอกลาวว่าเจ้าบ่มีทางรวย เพราะเจ้าบ่มี mindset ของนักธุรกิจ คนที่จะรวยคือเขาต้องมี mindset ก่อน Mindset ที่กล้าเสี่ยงกล้าล้มแล้วพอที่จะลุกได้ไว ข้อถามว่าในอายุเจ้าในวัยนี้ เจ้ายังกล้าเสี่ยง และกล้าเฮ็ดคือกันกับลุงผู้พันแซนเดอร์สเจ้าของแบรนด์ เค เอฟ ซี ที่โด่งดังไปทั่วโลกอยู่บ่ ลาวเริ่มต้นตอนอายุ หกสิบห้า ปี แม่นล่าลาวเคยล้มเหลวถึง หนึ่งพันเก้า ครั้งในชีวิต เจ้าผู้ที่เป็นพนักงานรัฐมาตลอดชีวิต ผู้ที่บ่เคยล้มเหลวมาก่อน และบ่เคยอยู่กับความเสี่ยงเจ้าจะเฮ็ดได้อยู่บ่ ການເປັນພະນັກງານລັດມັນຕ່າງກັນກັບຜູ້ປະກອບການຫຼືນັກທຸລະກິດ ເພາະພະນັກງານລັດບໍ່ຕ້ອງຕັດສິນໃຈດ້ວຍໂຕເອງ ທຸກຢ່າງແມ່ນຫົວໜ້າ ຫຼືຜູ້ນຳພາຕັດສິນໃຈ ແມ່ນລົ້ມຫຼວມາກໍແມ່ນເງິນລັດຖະບານ ບໍ່ແມ່ນເງິນຂອງເຈົ້າແມ່ນບໍ່ ແລະເຖິງມັນສ່ຽງລົ້ມລະລາຍມາ ຖາມວ່າໃຜຮັບຜິດຊອບ ບໍ່ມີຜູ້ຮັບຜິດຊອບ ທ້າຍທີ່ສຸດປະຊາຊົນຮັບຜິດຊອບຮ່ວມກັນຄືເກົ່າ ເປັນແບບນີ້ເກືອບທຸກປະເທດທົ່ວໂລກ ແຕ່ການເປັນນັກທຸລະກິດເຈົ້າຕ້ອງເປັນຜູ້ທີ່ຕັດສິນໃຈເອງ ລົ້ມລະລາຍມາກໍແມ່ນເຈົ້າ ລວຍມາກໍແມ່ນເຈົ້າ ນີ້ຄືສິ່ງທີ່ເຈົ້າຕ້ອງຖາມຕົວເອງກ່ອນວ່າເຈົ້າກ້າລວຍບໍ່ ເຈົ້າກ້າຫານພຽງພໍທີ່ຈະລວຍຫຼືບໍ່ ເພາະຄວາມລວຍມັນມາພ້ອມກັບຄວາມສ່ຽງ ເອົາລະ ຖ້າ mindset ເຈົ້າໄດ້ ແລະຄິດວ່າພ້ອມແລ້ວ ເຈົ້າຕ້ອງກັບມາເບິ່ງວ່າ ສິ່ງທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ລວຍນັ້ນເຈົ້າມັກມັນອີກບໍ່ ຄົນຈະລວຍໄດ້ມັນມາຈາກສາມປັດໄຈຄື ການຂາຍ ການບໍລິການ ແລະການຜະລິດ ແຕ່ຫຼັກກ່ອນອື່ນຄືການຂາຍ ບໍ່ມີຄົນລວຍຄົນໃດທີ່ຂາຍບໍ່ເກັ່ງ ຕໍ່ໃຫ້ເຂົາມີຄວາມສາມາດໃນການຜະລິດທີ່ເກັ່ງທີ່ສຸດໃນໂລກ ແຕ່ຖ້າຂາຍບໍ່ເປັນຂາຍບໍ່ເກັ່ງກໍຈົບເລີຍ ສິ່ງທຳອິດເລີຍ ເຂົາຕ້ອງຂາຍໄອເດຍ ຂາຍຄວາມຄິດ ເພື່ອລະດົມທຶນ ເພື່ອຫາເພື່ອນຮ່ວມທຶນ ເມື່ອໄດ້ທຶນແລ້ວຍັງຕ້ອງຂາຍສິນຄ້າ ບໍ່ວ່າຈະສິນຄ້າຫຼືບໍລິການໃດກໍຕາມ ເຈົ້າຕ້ອງຂາຍມັນເປັນ ຖ້າເຈົ້າຂາຍບໍ່ເປັນ ເຈລະຈາຕໍ່ຮອງບໍ່ໄດ້ ໂນ້ມນ້າວໃຈຄົນບໍ່ເປັນ ເຈົ້າເປັນໄດ້ແຕ່ພຽງພະນັກງານປະຈຳ ຫຼືຜູ້ທີ່ປະຕິບັດຕາມຄຳສັ່ງໄດ້ເທົ່ານັ້ນ.